สุภโชค สุภโชคคล้องหนีมาไปได้ครับสุภโชคสุดท้ายแล้วเปิดมาเสา
เจ้าตัวสปริงขึ้นไปรอ ได้แล้วแต่ผ่านโอ้โหไปถึงเส้นหลังแล้วครับ สุภโชคสารชาติเปิด
นฤบดินทร์ สุภโชค สุภโชคลงมาได้สดนะครับสุภโชคริมเส้นโยก โยกหนีมาได้เอาละครับความสามารถของตัวสุภโชคสุภโชคเปิดยัดมาสอง
ต่อตัวครับ ล็อกตินสุภโชคดึงหนีมาสุภโชคม้วนแล้วหลบมาได้ครับเอาละครับสุดเส้นแล้วเปิดกลับ
ไอ้บอลครับ สุภโชคเอาละครับสุภโชคครับเข้าขวา
ปัดเล่นเสาสองนะครับดูครับ เลี้ยงจี้ใส่อับบาสเลยครับ
โอ้ถอยมารับบอลแล้วครับกระชากขึ้นมาครับสุภโชค โยกหลอกวงศกรแล้วออก สุภโชคสุภโชคหนีมาหนึ่งหนีมาสองเอาละครับอย่างได้สุภโชคออกซ้ายครับดูบอลของบุรีรัมย์บ้างสุภโชค สุภโชคเจอเกียรติศักดิ์มาบล็อกอยู่ด่าน2ทำลายจังหวะโดยฉัตรมงคลด่าน3สุภโชค สุภโชคเลื้อยมา
ขึ้นไม่ได้เลยนะครับเนี่ยแล้วมาเสียบอลกลางทางโอ้โดนหวดไม่อยู่ด้วยครับป่านะครับสุภโชคตรงกลางมีขยับรออยู่ให้กลับมา
ทูเนส สเต็ปสุภโชคโอ้โยกแล้วหลุดมา2ครับ
รายได้ทำ10 ล้านเลยนะครับ เรียกว่านักประสบอะไรครับ แต่บอลแล้วครับแม่แต่ช้าเกินไปโดนแย่งจากด้านหลังเลยครับสุภโชคสุภพายมาตอนนี้สุภโชคไม่ล้ำนะครับมาอีกแล้ว สุภโชคไปเองแหวกเข้ามา2สุภโชคขวา
มาที่วัชรกร เป็นสุภโชคครับสุภโชคคลึงแหวก
แต่ว่าไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายครับ ไปเองครับโอ้โห
เนี่ยเหมือนในครึ่งแรกเลยครับบุรีรัมย์พยายามจะทุบให้ได้นะครับ ต้องการประตู ต้องไปดู
ครับก็อยู่ที่ว่าเราจะ
อาล่าให้มาสุภโชคหมุนมาสวยครับ
บอลทุ่มครับ สุภโชคโอ้โหหมุนหนีลูกนี้มา ยังโดนขวางครับ
Lovely bit of work here from Supachok. He's still going. Now Pala.
ตรงนี้ก็สุภโชคครับมาเร็ว ตัดบอลไม่ได้โอ้โหสุภโชคหลอกสารัตสุภโชค
สุภชัย กระดกมาครับสุภโชคถึงก่อนสุภโชคต่อถึงสุพนัท ตรงนี้
ให้ดีมากครับจังหวะนี้ สุภโชคนี่คล่องครับสุภโชคเข้าเขตโทษเปิดเข้า
รังสิต ดูกันต่อครับถึงเส้นหลังสุภโชคสุภโชคโดนดึงยังฝืนต่อสุภโชคไหล
ตรงนี้ได้โขกเคลียร์ไปได้ครับมาทางบุรีรัมย์แล้วได้สวนด้วย สุภโชคลากจีมาเลยครับ เจอสาระแตะแล้วอ้อมแล้วไปเองโอ้โหใช้ความเร็วสุภโชคเปิดเข้าไปด้านในครับ
บุรีรัมย์เล่นเร็ว เล่นเร็วสุภโชคผ่านนิดหนึ่งครับ
ของรัตนากร ไปมาที่สุภโชคด้านหน้ามีอยู่คนเดียวครับโอ้ไปได้หนึ่งเตะซะเลยครับ
แล้วสุพนัทเก็บได้ครับได้เปรียบสุภโชค พามาหนีได้มีแล้วมีช่องก็ติดบล็อก
ยังลึกไม่พอของซาดอนอิสเยฟเอาแล้วเปลี่ยนจังหวะโต้กลับแต่อ้อมตรงนี้เอาเลยครับลุยตัดไม่ทันยังเสียหลักอยู่สุภโชคมาคนเดียวซัดลูกนี้
Region as well. Here comes Thailand. That's quite the run, isn't it?
สุภโชค ยกตัดบอลได้สุภโชค ถือว่าคล่องเลยครับนี่ครับดึงหลบไปหลบมาสารัตหลงทางอีกแล้วสุภโชคมา
กรกฎทิ้งมากับสุภโชค ด่านแรกคือธนาเศรษฐ์ครับสุภโชคยกเข้าขวาสุภโชคดึงเข้าซ้ายทีหนึ่งสุภโชคเปิดโค้งยัดมาครับศิวรักษ์ชกทิ้งออกมาได้แถว2เป็นบุรีรัมย์เก็บได้ก่อนนะครับเลื้อยมาแล้วสุภโชคแหวกมาได้สุภโชคพาขึ้นมาซ้ายยังไม่มีนะครับมี
สุภโชคต้องย้อนกลับมาอุ้ยแล้วลูกนี้จับลั่นเอาแล้วครับสุภโชคสารชาติเลี้ยงจี้เข้าซ้ายลูกนี้เข้าในกรอบเขตโทษสุภโชคยิงติดเซฟ
นี่ครับจับไม่โดนครับแล้ววรุษนามเวทนี่โอ้โหเจอเลี้ยงป่าหายไปเลยธนวุฒิก็ไม่กล้านะครับ
แล้วบอลที่สุภโชค โอ้แตะหนีดื้อๆเลยครับ สุภโชคให้มาใกล้ๆ
Supachok again, he's seen a lot of ball.
เจ้าถิ่นศศลักษณ์ สุภโชคตัดในมาแล้วครับสุภโชคลุยขึ้นมาดิเกโซให้มาที่สุภโชคสุเพชรให้กับศศลักษณ์เพชรให้กับสุภชัยครับออกซ้ายสุภโชคเอาละครับดูสุภโชคลากพาขึ้นมามีธีรพงษ์แล้วก็ธนาเศรษฐ์นะครับสุภโชคเปิด
บอลมาตรงนี้สุภโชคสารชาติพลิกได้
เข้ามาเองนะครับสุภโชค
สุภโชค มองหาตัวขยับด้านใน
เข้าใจกันครับ โชค
ตั้งมาสุภโชค พักลงพื้นหาครับลงพื้นได้มีปลาเติมมา ให้ไม่ได้เจอรุม
เจอดักเอาไว้โอมาเสียบอลจากสุภโชค ดึงแล้วฝากมาศศลักษณ์สุภโชควิ่งแล้วครับให้มาเอาแล้วครับสปีดข้างหน้าปุ้ยวิ่งแล้วครับปุ้ยวิ่งแล้วเปิดให้กับ
ก็เข้าในครับเพเบอร์ตี้ของยากซะแล้วเสร็จสุภโชคแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยได้ครับได้เปรียบผู้สินเรา3-2เลือก โอ้ยสุภโชคเอาละครับโอกาสทองสุภโชคยิงติด
ลายแบบบราซิเลียนของปาเทครูสดูครับครูสลุยให้ไม่ไหวครับว่าเอายังได้อยู่ตรงนี้ปั๊มกันแล้วเป็นบอลของสุภโชค สุภโชคให้มาไป
ไว้ได้ครับบีจี โอ้ยกสวยครับสุภโชคแย่งมาได้สุภโชคไหลทะลุมาเลยครับเอาครับ ครับสุภชัยทำชิ่งกันครับแล้วดึงจังหวะรอนิดหนึ่งสุภโชคต้องวนหนีโอ้โห สารัตต้องชกทิ้งมาก่อน เอาครับสุภโชคลุยแล้วครับมีตีคู่มา สุภโชคมีสุภทัศน์ตามมาครับสุภโชคจะไปได้สุภโชคแหวกคนเดียวโอ้โหบุรีรัมย์ขึ้นมา สุภโชค ล็อกไปเองครับสุภโชคฉายทะลุช่องสวยมากอีเกโซ ธนากร ให้มาพลิกสวยครับโอ้โหโชคไปได้สุภโชค
Centre back today. Weerasethakul up the other end. Here comes Supachok. Is steaming in. Cuts inside Elkenbag. It's still Supachok. He goes back to Jonathan. Goal number 2.
ซ้ายสุภโชคสารชาติเจอกับธนาเศรษฐ์อีกรอบหนึ่งครับสุภโชคซอยเท้าแล้วโยกเข้าขวาครับขวาของสุภโชคได้ยิง สุภโชคโยกมาครับสุภโชคโยกหนีมาได้สุภโชคและยิงยัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับนาที78
โอ้โหลูกนี้แม่ สายุทธจับพุทธติดยังให้ต่อได้เปรียบยิง
ของเปโตรนะครับเปโตรให้ที่สุภโชคสารชาติสุภโชคเลื้อยมา ก็โดนฝั่งชลบุรีโขงมาได้ สุภโชคลัดล้อมาออกขวา
ทุ่มมา จังหวะนี้สุภโชคลุยแล้วจังหวะสุดท้ายติด
ครับเล่นกันตรงนี้เนี่ย1 2 3มาแล้วครับแต่คนที่4ไม่ผ่านครับ
ข้างในแหมมีคนเดียวครับสุภ ชัยใจเด็ด ตรงนี้รออยู่ ล็อกเข้าไปเข้าเขตโทษตรงนี้เปิดอุ้ยเรียบร้อยครับ
ใช่ครับ
แผลบเอาชมซาน
โอ้แล้วผู้รักษาประตู อามาเนี่ย คือบอลมันใกล้เลยครับเนี่ยครับโอ้โห
มาสุภโชคใหม่ครับ สุภโชคโยกมาโยกจะปั่นไม้ขวาแล้วปั่นลูกนี้เอาดิจนได้ครับ ไปติดครับบอลย้อนมาสุภโชคพลิกไปได้สุภโชคลุยขึ้นมายัง
ต้องไปปรับอีกเยอะครับ เอาครับสุภโชค speed ไปนะครับเอเวอร์ตันไม่ทันแต่ว่ามีตัวซ้อนครับแล้วสุภโชคก็จะไปไหนไม่รอดสุภโชคไปต่อเปิดเข้ากลางมาลูกนี้ได้
ผมโดยเนรบดินยิงที่ว่างบอลถึงสุภโชคด้วยหาครับสุภโชคโอ้ทางบอลดีกว่าข้างใน 2-2ก็มีล็อกหลอกหนึ่งแล้วหาตัว2
ขอนี่ครับขอบอลไปแล้วมีพื้นที่ด้วยสุภโชคถึงเส้นหลังแล้วจังหวะล็อกก็เข้าขวาก่อนครับนี่ครับรอเพื่อนเติมมาแล้วยิงลูกนี้ยังฉลับ
แต่ต่อจังหวะเดียวลูกนี้แล้วหลุดโฉบมา หลบผู้รักษาประตูครับสุภโชคไหลเข้าในตัวเข้าฮอสโอ้โห
อิงเกโซให้มาสุภโชคไปสุดแล้วหักกลับมาลูกนี้ดีเข้ากลางโอ้โห
กลับมาศศลักษณ์คืนมาสุภโชค สุภโชคเอาไปเองครับสุภโชคสุดเส้นหลังหักมาลูกนี้แล้วขวาเด้งๆแปลูกนี้โอ้โห
วัดอ่านจังหวะดีให้มาที่สุภโชคสุภโชคจะเล่นเกมโต้กลับข้างหน้ามีธีรศิลป์ครับสุภโชคจี้ต่อครับสุภโชคดวลกับทางบูบารักแต่งเข้าขวาสุภโชคไหลธีรศิลป์แปะแล้ว
สุภการยังบังกันได้อยู่เอาแล้วครับมีโอกาสจะได้ยิงเข้าซ้ายเกี่ยวพยายามออกซ้ายมาอีเกสโซซัดลูกนี้เฉียวนะ
ไปเสมอเมืองทองได้ด้วยแล้วก็เอาชนะ ทางบีจีได้เหมือนกันสุภโชค ลุยขึ้นมาแตะหนีไมคอนครับวิ่งทำทางไปแล้วเอาแล้วครับได้ทำเกมโต้ขึ้นมาสุภชัยข้างบนมีสุภโชค ไม่ได้ติดเครื่องครับมีโรเชล่าประคองอยู่แหวก2เข้าตรงนี้หลุดมาแล้วจิ้มลูกนี้หลุดโอ้โห 2-0 ครับ
โอ้เป็นสุภโชคโชว์เลยครับตรงนี้ เลี้ยงตะลุยมา ในกรอบเขตโทษเนี่ยกลายเป็นว่าได้เปรียบมากๆแล้วจังหวะจิ้มเนี่ยโต